ขอเสียงหน่อยได้ไหมครับ ดังพอยังอ่ะคุณปูน
เหมือนต้าห์อู๋จะเดินมาแล้วนะ ขออีกรอบได้ไหมจ๊ะ
เอ้าถ้าดังขนาดนี้ยกเวทีต้าห์อู๋
สวัสดีครับ ขอเสียงหน่อยได้ไหมครับ สวัสดีครับ ขอเสียงไดโน่หน่อยได้ไหมครับ ฮัลโหลตอนนี้ทำอะไรอยู่อยู่กับใครที่ไหนคุยได้เปล่าไม่ได้เจอกันนานแค่อยากถามไทยได้ยินเสียงเธอก็เท่านั้นฮัลโหลคืนนี้เธอว่างเปล่าเพื่อเธอได้ชวนไปไหนเปล่าก็เราไม่ได้เจอกันตั้งนานนัดเจอกันหน่อยไหมเอาจริงจริงว่า ทำไม่ไหวสุดท้ายฉันไม่บอกเธอว่าไง ก็มันคิดถึง อยากให้เธอมาหา อยากจะมีเวลาเจอเธออีกครั้งหนึ่งที่เคย แต่บอกกันเท่า ไม่ได้คิดจะทำอะไรอะไรที่มันเกินเลย ก็มันคิดถึงเธอจัง เธอไม่ชอบฟังเสียงดัง ก็ดู Netflix ของฉันเอาชิวๆจิบไว้คืนยาวๆฉันเตรียมให้เธอไว้หมดแล้วนานแล้วที่เราไม่มาพบกันของฉันมีที่ไหนจำได้เปล่าที่เดิมที่เต็มไปด้วยเรื่องราวของเราในวันนั้นเอาจริงจริงไม่ออกของอะไรทนไม่ไหวสุดท้ายต้องบอกเธอช่วยกัน ว่ามันคิด อยากจะมีเวลาเจอเธอสักครั้งหนึ่งที่เคยแค่ยอมกันเท่านั้นไม่ได้คิดจะทำอะไรอะไรที่มันเกินเลย ก็มันคิดถึงเธอจัง สุดท้าย ก็คนมันคิดถึง อยากให้เธอมา อยากจะมีเวลาเจอเธอสักพักที่เคย แค่บอกให้เธอมา ไม่ได้คิดจะทำอะไรอะไรที่ ก็มันคิดถึงเธอจัง โอ้โห เมื่อกี้ใส่หูฟังอยู่ไม่ได้ยินเสียงทุกคนเลยนะสบายดีกันไหมครับผมสวัสดีครับ สวัสดีนะครับต้าอู่นะครับ มีใครไม่รู้จักไหมฮะ เผื่อไม่มีเผื่อมีไงแนะนำตัว สวัสดีครับต้าอู่นะครับ ก็วันนี้นะครับมาในงาน Health นะครับผมก็ เราก็เลยรู้สึกว่าเราเป็นตัวอย่างที่ให้เขาดู ถ้าไม่สบายเนี่ยจะเป็นไง เหนื่อยไหมครับรอนานไหมนี่มีใครมาตั้งแต่เช้าบ้างไหมฮะ โอ้จริงเหรอ กี่โมง โกหกปะเนี่ย เรื่องจริงใช่ไหม เรื่องจริงนะเดี๋ยววันนี้อู๋เตรียมเพลงมาร้องอีก10อัลบั้ม แต่เพลงตัวเองมีอยู่เพลงเดียวนะ เพลงวงมีอยู่5เพลง อยากฟังเพลงอะไรต่อไหมครับ ลม จริงวันนี้มีแต่ลมจริงๆรู้สึกเลยว่าวันนี้มีลมค่อนข้างเยอะสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมทุกคนที่อยู่ในงานนี้นะครับก็ต้าอู่นะคนที่เชิญมางาน Health and Wealth Expo นะครับ ตอนนี้ไม่ค่อยมี Health เท่าไหร่นะครับ อะไรนะฮะ เก่งมาก ถ้าเป็นยายน้องที่ต้องชมว่าไง อุ้ย จริงเหรอครับ อ๋อถ้าเป็นยายน้องชมว่าหล่อมาก น่ารักมากไม่ใช่เหรอครับ ตรงนั้นได้ยินไหมครับ ตรงนั้นได้ยินไหมฮะ อันนี้คือซุ้มอะไรนะครับซุ้มใช้คำว่าซุ้ม บูธบูธบูธ ซุ้ม บูธอันนี้คือตรวจจีนใช่ไหมครับ ตรวจใจได้ไหมครับ เพลงต่อไปนะครับเพลงอะไรนะเพลงลม ลมเอ่ยลมเจ้าผ่านพัด เปิดไมค์ดังๆได้เลยนะพอดีไม่ค่อยมีเสียง ช่วยกันร้องเพลงนี้นะ อู้มาแล้ว ยังไง ลมเอ่ยลมเจ้าผ่านพัดพาเธอมาให้เจอฉัน ลมเอ่ยลมเจ้านั้นก็พาเธอผ่านไป คนที่เคยอยู่เคียงแต่วันนี้เขาอยู่ที่ไหนเจ้าลมเอ่ยเจ้าลมพัดมา แห่งใดกันนะ ลมเอ่ยลมเจ้าผ่านพบเจอผู้คนนับหมื่นพัน วอนสายลมเจ้านั้นช่วยพาเธอกลับมา นานแล้วนานเท่าไรยังจดจำทุกคำสัญญาเฝ้ารอคอยสายลมพัดพา เธอมาอีกครั้ง ยังไง ลม เจ้าเอ๋ย ฉันไหน เลยไม่เคยจะหวนมา ยังไง ลม เจ้า ขา พัดพา เธอมาได้ไหม เฮ้ยเพราะอยู่นะ ลมเอ่ยลมเจ้าผ่านพัดพาถ้อยคำรักจากฉันวอนสายลมเจ้านั้นช่วยพา ไปบอกเธอ คนที่คอยตรงนี้ยังคิดถึงเขาคิดถึงเธอ ว่าเมื่อไรเขาจะได้เจอได้เจอ อีกครั้ง ยังไง ลม เจ้าเอ๋ย ฉันไหน ไม่เคยจะหวนมา ลม เจ้า ขา พัดพา เธอมาได้ไหม ลมเอ่ยลมเจ้าผ่านพัดพาถ้อยคำรักจากฉันว่าสายลมเจ้านั้นช่วยพัดไปบอกเธอ คนที่คอยตรงนี้ยังคิดถึงเขาคิดถึงเธอ ว่าเมื่อไรเขาจะได้เจอได้เจอ อีกครั้ง คนที่คอยตรงนี้ยัง รอคอยทุกวันเวลาเฝ้ารอคอยสายลมพัดพาเธอมา อีกครั้ง โอ้โห อันนี้นะ บอกได้เลยว่าเป็นเหตุผลนะที่ทุกคนควรมาเดิน Health and Well Expo นะครับผม มีใครมาเดินรอบๆบูธนี้แล้วบ้างไหมครับ เดินหมดแล้วเนาะ มีอะไรดีๆแนะนำบ้างไหมฮะ แน่นอนอยู่แล้วฮะ อันนี้ขอไม่เถียงแล้วกันนะครับ ของดี Expo เอออวยเก่งเราชอบนี่แหละจังหวะการอวยแบบเนี้ย ได้อะไรติดไม้ติดมือกันไปบ้างไหมฮะ มีไหมครับ ไม่เป็นไรอย่างน้อยวันนี้ก็หัวใจผมแล้วกัน แถม จริงๆวันนี้มีบูธเยอะเลยนะผมก็อยากมาเดินดูเหมือนกันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะฮะ อะไรนะครับ มีนวดด้วย I love it ชีวิตเรามันต้องติดนวดนิดนึงนะฮะผมนี่เริ่มนวดตั้งแต่ประมาณมหาลัยละ ช่วงทำกิจกรรมแล้วยกของบ่อยๆนะฮะหลังจากนั้นก็รู้สึกมีอายุขึ้นมาทันทีเลย เข้าใจแล้วว่าทำไมแบบว่าอาอีอากงเขาชอบแบบโอ้ยไปนวดกันดีกว่า มีใครติดนวดไหมฮะ ไม่ค่อยมีแล้วมีใครติดต้าห์อู๋บ้างไหมฮะ ปากหวาน พอพูดพอคุยแล้วแบบดูมีเสียงร้องเพลงเลยนะ ขอกินน้ำหน่อยนะฮะ ได้ไหมครับ ต้องมุมนี้ต้องมุมนี้พี่เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ขอกินน้ำแป๊บนึงนะครับ เก๊กอะไรวะโอ้โห เกียร์ก้มเยอะเขารู้เลยว่าสองขวัญ เพลงต่อไปนะครับรู้ไหมเพลงอะไรเพลงต่อไป เฮ้ยรู้ได้ไงอ่ะ อ๋อเรา spoil ไปแล้วเนาะว่าช่วยกันร้องนิดนึง เชื่อว่าเพลงนี้หลายคนเคยฟังด้วยนะครับ ก็เป็นเพลงประกอบละครจากทางช่องวันนะฮะก็เรตติ้งก็ค่อนข้างดีเหมือนกัน ถ้าเห็นพูดงี้อยากไปเล่นละครเขาบ้างเลย คุณชาย อันนี้เป็นคุณชายน้อย เพลงนี้นะครับผมรักแท้นะครับ ต่อให้ระยะทางไกลเท่าไรก็ไม่อาจขวางทางของหัวใจ ต่อให้ฟ้าที่ดูกว้างใหญ่ รักกว้างกว่านั้น คำว่ารักไม่เคยแพ้อะไรถ้าทั้งสองหัวใจยังเคียงข้างกันรักที่จบลงคงแค่เพียงเพราะรักมันยังไม่มากพอช่วยกันไป สิ่งเดียวที่ฉันจะยอมแพ้ ก็คือ ถ้าเธอยังรักกันฉันไม่มีวันจะเป็นหัวใจ แต่ที่เธอยังรักฉันก็จะรักแค่เธอคำว่ารักของฉันนั้นมีเอาไว้ให้เธอ ดูชะตาชีวิตที่ขีดให้เราพบเธอจะกอดเธอไว้ให้นานเท่าไร ฟ้าดินจะฟ้ารักเราจะข้ามผ่านไป ไกลแสนไกลเท่าไรหัวใจเราใกล้กว่านั้นแม้ว่าคนทั้งโลกไม่อยากให้เรารักกันแต่ฉันเชื่อว่ารักเธอไม่แพ้ สิ่งใด ตราบเท่าที่หัวใจฉันมีเธอไม่ว่าเราต้องเจอเรื่องใดๆแค่จับมือกันไว้ เท่านั้นพอสิ่งเดียวที่ฉันจะยอมช่วยกันเอาเท่านี้ก็คือเธอไม่ต้องการ ถ้าเธอยังรักกันฉันไม่มีวันจะเป็นหัวใจ ตราบใดที่เธอยังรักฉันก็จะรักแค่เธอคำว่ารักของฉันนั้นมีเอาไว้ให้เธอดูชะตาชีวิตที่ขีดให้เราพบเจอจะกอดเธอไว้ให้นานเท่าไร ฟ้าดินจะฟ้าเราจะข้ามผ่านไป ไกลแสนไกลเท่าไรหัวใจเราใกล้กว่านั้นแม้ว่าคนทั้งโลกไม่อยากให้เรารักกันแต่ฉันเชื่อว่ารักเธอไม่แพ้ สิ่งใด จะฟ้ารักเราจะข้ามผ่านไปไกลแสนไกลเท่าไรหัวใจเราใกล้กว่านั้นแม้ว่าคนทั้งโลกไม่อยากให้เรารักกันแต่ฉันเชื่อว่ารักเธอไม่แพ้ สิ่งใด มันเพราะเหมือนกันนะจริงเสียงแบบนี้ แต่เลือกได้ลูกนี้มาเดิน Health Expo ก่อนนานแล้ว คงไม่เป็นแบบนี้ แต่จริงๆจะบอกว่าอย่างหนึ่งที่ทำให้สุขภาพดีของผมเนี่ยคือทุกคนนะครับ ถ้าไม่มีทุกคนนี่วันนี้ผมเดินไม่ได้ด้วยซ้ำอ่ะ เชื่อไหมเนี่ย ไม่เชื่อเลยเหรอ ในวันนี้มีใครมาจากต่างจังหวัดไหมครับ เอาดีๆแบบมาวันนี้เลยนะมาวันนี้เลย เอาไม่ใช่ว่าเกิดต่างจังหวัดแล้วก็มาที่นี่อะไรอย่างเงี้ย อะไรนะ มาเมื่อวานอ๋อเพราะว่าช่วงนี้งานเยอะ ปีหน้าเปิดบริษัทแล้ว ไม่มีตังค์จ่ายภาษี ตลกนะเป็นเรื่องจริง อ้าวเงียบเลย เดี๋ยวไปไหนกันต่อครับเนี่ย ไปรวมพลพาผมไปเดินเล่นแถวนี้ดีกว่า บูธนี้มีอะไรแบบว่าแนะนำไหมครับ MP Group Live and Excellent Life มีอ๋อมีแบบว่าแนวทางในการบริหารหลังการตรวจ เป็นการ อ๋อเอาตรวจมดลูก ไม่มี จะไปตรวจอ๋อรู้แล้วไม่มี เพลงต่อไปนะเป็นเพลงของผมเองนะครับ คนที่เดินผ่านไปผ่านมาก็เพลงผมตอนนี้ก็ ค่อนข้างจะล้านวิวกว่าๆแล้วนะฮะ ถ้ารวมเวอร์ชันที่ cover ทั้งหมดเนี่ยก็น่าจะ 3-4 ล้านวิวแล้ว ยังมีอีกนะทุกคนผมยังมีมาให้ทุกคนอีกนะ รอไหมรอไหม ซึ่งเวอร์ชันต้าห์อู๋ 789 ก็คือแซงยอดวิวปกติไปแล้วนะฮะ แต่มันเพราะจริง เมื่อวานไลฟ์เมื่อวานเลื่อน TikTok อยู่เจอ พี่อินฟลูเอนเซอร์ท่านหนึ่งนั่งเปิดเพลงเป็นไรไหมแต่เป็นไรไหมเวอร์ชันมินตรา จะเป็นเวอร์ชันไหนก็เป็นเพลงเราผมก็มีความสุขเปิดฟังได้ทุกเวอร์ชันเลยนะฮะเพลงเป็นไรไหมนะครับทุกคน
เป็นไรไหม ถ้ามีใครสักคนรักเธอหมดหัวใจ
เดี๋ยวนี้ช่วยกันร้องด้วยนะผมจะไม่แกล้งนะฮะ แต่เมื่อกี้ผมก็ร้องเวอร์อยู่เหมือนกันนะ ยังตามกันทันนะ เดี๋ยวเพลงต่อไปมันจะเสียงมันจะเพราะหน่อยเพราะผมแอบอัดเสียงมาก่อนแล้ว แต่ lip sync ไม่เนียนก็เลยรู้สึกว่าเดี๋ยวร้องไปด้วยเลยละกัน ครับ เรารู้กันอยู่นะเรารู้กันอยู่ เพลงเป็นไรไหมนะครับผมผลงานจาก บทเพลงต่อไปเป็นบทเพลงจากน้องต้าห์อู๋ ศิลปิน ตัวจริงไม่ได้นับกันที่ยอดวิว ที่ฉันรู้สึก ที่ฉันเป็นอยู่ ใครจะรู้ฉันต้องการใจเท่าไร ก็ฉันไม่มีสักสิ่งไหน ดีพอให้ฉันได้อยู่ใกล้ๆเธอ ที่ไม่พูดไม่ได้แปลว่าไม่รักที่แอบรักไม่ได้แปลว่าไม่รู้สึกอะไร เธอลองมองดูตาแปลภาษาของดวงใจ เธอคงเข้าใจกันสักวันช่วยกันมาเป็นไปไหม ถ้ามีใครสักคนรักเธอหมดหัวใจ ถ้าเขาไม่ใช่คนที่เธอเคยฝันไว้ ไม่ได้ดีสักเท่าไร ยังไง โอ้พอมาก เป็นไปไหม หากเขาพาไปเธอทำอะไรให้เธอรู้เป็นได้ไหม ถ้าเขาสอนไว้ไม่ไหว อย่าถือสาได้ไหม เพราะสายตามันบอกว่ารักเธอ 全心全意爱你。ที่ไม่พูดไม่ได้แปลว่าไม่รัก ที่แอบรักไม่ได้แปลว่าไม่รู้สึกอะไร เธอลองมองดูตามแปลภาษาของดวงใจ เธอคงเข้าใจกันสักวัน ถ้ามีใครสักคนรักเธอหมดหัวใจ ถ้าเขาไม่ใช่คนที่เธอเคยฝันไว้ ไม่ได้ดีสักเท่าไรไม่ใช่ใครคนที่พูดว่ารักเธอ หากเขาพลาดไปเธอทำอะไรให้เธอรู้เป็นไรไหม ถ้าเขาสอนไว้ไม่ไหว อย่าถือสาได้ไหม ที่สายตานั้นบอกว่ารักเธอ ถ้าวันหนึ่งเธอได้รู้ช่วยกันถ่ายโน้ตมา ถ้าฉ ฉันห้ามไม่ไหว ถ้าวันนั้นฉันเผลอไปอยู่เก็บรักไว้ข้างใน
เธออย่าโกรธอย่าเลยได้ไหม
เป็นได้ไหม
สักคนรักเธอหมดหัวใจ เธอก็ไม่ใช่คนที่เธอเคยฝันไว้
ไม่ได้ดีสักเท่าไรไม่ใช่ใครคนที่คู่ควรรักเธอ
เป็นไปได้ หากเขาเผลอไป เพราะทำอะไรให้เธอรู้
เป็นไปได้
ซ่อนไว้ในใจ เธอใจไหม
คือสายตามันก็เพราะรักเธอ
全心全意爱你。全心全意爱你。